อ๋ออันนี้พ้นผู้เล่นใหม่แล้วโดนใบแดง โดนใบแดงใช่นุ่มนิ่มต้องโดนใบแดงรอบเนี้ย
ตั้งแต่หนูถามพี่แอดมินไปแล้วว่าเขาบอกว่า
เราโดนสองใบอ่ะฟัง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  เราโดนหนึ่งใบถูกปะ
อ่า อ่าอ่า
อ่าใบเหลืองหนึ่งใบแล้วโดนใบเหลืองหนึ่งใบเป็นใบแดงถูกไหมรอบที่แล้ว
ใช่ครับ
ก็คือเหลืองบวกเหลืองตอนนี้คือเราโดนรีใบวันที่หนึ่งแต่เหลือใบเหลืองแค่หนึ่งใบ
อ่า ใช่ แต่แต่ตอนที่หนูแต่ตอนที่หนูเข้ามาหนูถามพี่เขาแล้วว่าหนูเนี่ยโดนอยู่สองใบนะแต่ทีเนี้ยหนูโดนกดอีโมจิสองอันเท่ากับว่าสองประเด็นเนี้ยแยกกันถูกไหมเขาก็บอกว่าเอ้ยหนูก็หนูถามว่าอันเนี้ยคือหนูโดนปลดทุกทุกใบแล้วใช่ไหมเขาก็บอกว่าใช่
แล้วเราโดนเหลืองอีก
คืออาจูรู้จักกอย่าเอ็นทีอาร์หรือเปล่าหืม ดูเสื้อดูเสื้อ
อ่าเปลี่ยน
อ่าโอเค ก็คือมันห่อไม่ได้ห่อในน้ำ ก็คือ
ใช่ใช่มันเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องมันใกล้น้ำพอดีแค่ไปส่งศพ
งั้นเดี๋ยวอีกอันหนึง บอกแล้วกัน อันนี้ก็น่าจะหมดแล้วถูกไหมของคาเมลอนที่แจ้ง
อันล่าสุดส่งไปอะค่ะ
อันล่าสุดอันล่าสุดอ่า ล่าสุด ใครเป็นคนพูดอ่ะ เสียงผู้หญิงอ่ะ
นุ่มนิ่มอะค่ะ
อีครับ เอ้ยไม่ใช่
ใช่เหรอ
ค่ะ
ครับหนูมายอมโดนครับหนูไม่ก็หนูไม่แก้ตัวครับรับผิดครับ
นุ่ม อ่า นุ่มนิ่มใบเหลือง
ครับ
พูดตอนฮัลโหลไปแกเจ๊
เออโอเคโอเคยังไม่หลับแป๊บนึง
อ่าหมดแล้วเหลือน่าจะเหลือแค่ยาหยีใช่ปะ
กาอินส่งส่งอีกอันไปยัง
นุ่มนิ่ม
กะกาอินส่งส่งอีกอันไปยัง
หมดยัง
ฮะ
ส่งอีกอันไปยัง
เอ่ออีกอันไม่เป็นไรหรอกปล่อยไปเถอะ
ส่งส่งไปมันมี
พอแล้ว
story ที่ต่อจากตรงนั้นอีก เดี๋ยวเล่าเอง
โอเค
น่าเสร็จกูดูโซกันแรกคืนอะ
ตะกี้นุ่มนิ่มใบเหลืองพูดตอนสลบถูกไหม
ใช่
ค่ะ
โอเค
คือจริงๆเขาไม่ได้ทำครั้งเดียวแต่ว่าเรามีหลักฐานแค่ครั้งเดียวแล้วเราเคยเตือนเขาไปแล้วด้วยแต่เขายังทำอยู่
พี่สรุปว่า รถพรมแดงนี่ ใครยืมก็ได้เหรอ ฟรีๆข้ามแก๊งได้หมดเลย
ข้าว
โอเค
ปาซิกปาซิกขอข้าวดิปาซิก
เลขครับเลข
สามหนึ่งเก้า
เราปลดแอกกดพวกนี้เลยถูกไหม
ไอ้นอนออีกใบเหลืองไอ้นอนอ นอนอ รู้
ใช่
ดิ ไอ้นอนอ
อ๋อไอทียี่สิบของเขาเหรอคะ
นิ่ม
เบ้
เออรู้แล้ว
เป็นที่อะไรร้องไห้แล้ว
ใช่คือหนูเข้ามายอมใบนี่หนูผิดอันนี้หนูผิดหนูรู้
ปลอบใจไปดิ
โอ้โหเดี๋ยวพาไปกินหมูกระทะนะ
มันเศร้าจริงนะอ้าย
ไหนอันใหม่
เบลร้องไห้
เป็นอะไรวะเบน้อง
อะไร
เบลร้องไห้แล้ว
อ่ะมาดู
ร้องไห้
เป็นที่อะไร
รู้มัน
มันบอกมันเบื่อ
เบื่อ
อะไรเออมันรู้ยังมันพูดยากอ่ะ
มันความรู้สึกอะนะ
ไม่มันไปกระแทกเขาก่อนเองช่วยไม่ได้เขากระแทก
ไปมา
ใช่กระแทกมาแทกแทกกลับอ่ะ
เอ่อ
เอาจริงๆนะอยู่ประเทศเดียวกันเราเราควรที่แบบว่า
ตรง นั้นเสร็จใช่ไหมคือพูดเสร็จ
มันต้องแบบว่า
ไม่ไม่เขาเอาทุกเม็ดเลย
ยี่สิบนาทีอ่ะคือห่อ
นั่นแหละก็อย่างอย่างที่บอกคนมี
ศพใช่ไหม คือหลังจากนั้น
คนเริ่มก็ต้องมีคนเริ่มไอ้คน
คือตอนแรกอะ
ตามนะ
ศพก็ยังอยู่นะกดเคสจนตำรวจตามทันจนมาถึงทาง
อยู่ประเทศกันรักกันเถอะ
ไอ้แยก ตรงเก็บกัญชาไม่ใช่แยกตรงเก็บกัญชาตรง
ไม่หรอกคือตอนแรกอะ คือเรื่องบางอันอะมันปล่อยผ่านไปได้แล้ว
ไอ้ที่มันเป็นแยก
แต่ว่า
ก่อนเก็บทองอะครับ ที่มันมีสะพานเชื่อมไปทางเก็บไม้อ่ะ
อ่า
ครับอ่าแล้วทีเนี้ยศพหายซึ่งคนอุ้มอ่ะคือเมลแล้วคือพอพอผมรู้ว่าเมลโดนจับผมก็ไปหาสอนอถามว่าศพอยู่ตรงไหนใช่ไหมอ่า
อ่า
แล้วคือมันบอกเมลอ่ะมาถึงสอนอบอกว่าศพหายไปกลางทาง คือตำรวจก็ไม่เจอศพนะครับ ตอนนั้นคือแล้วผมก็ไปตามดูศพตรงนั้นต่อประมาณเอ่อสิบนาทีครับได้สิบสิบนาที แล้วก็วนไปวนมาอยู่แถวนั้นนะครับไล่ทั้งเส้นเลยก็ไม่เจอ แล้วคือ
หน้าประตูเลยอะตรงบ้านบันไดอะ
ตีห้ากว่าอ่ะฮะ
ใช่ใช่ใช่ผมผมแค่อยากรู้เฉยๆอันนี้ เพราะผมไปวนหาแถวนั้นทั้งเส้นอ่ะสิบนาทีอ่ะคือไม่เจอเลย
อันนี้คือคนที่แคสคือใคร
ยาหยีครับ
อ่ะเดี๋ยวเคลียร์ทีเดียวพร้อมกันเลย รอเข้ามาทีเดียวเลย
ได้ครับ
อืม หมดแล้วนะ
เอ่อพี่ทวิตตี้ครับ
อ่ะว่ามา
อันนี้ของ RT ครับ คือของเจ๊หยีเดี๋ยวรอเจ๊หยีมากันครับ แล้วก็พี่ทวิตตี้อ่านแชทของโจหน่อยครับ โจนาธานนะครับ อันนี้ RT แจ้งเพิ่มครับ
เดี๋ยวนะ นุ่มนิ่ม เดี๋ยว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  นุ่มนิ่มมีเคยมีเหลืองแล้วไม่ใช่เหรอวะ มีเหลืองก็มันที่โดนรีใบอ่ะ
ฮะ
เช็คดิ เช็คตอนรีใบดิ
แป๊บนึงดิ
รีแล้วครับหนูรีแล้วครับ
ใช่ถ้ารีใบจากใบแดงจะเป็นใบเหลือง
ไม่แต่หนูเคยถามพี่แอดมินตัวอ้วนบอกว่าเนี่ยเขากดหนูสองรอบหนูโดนรีสองรอบเลยไหมเขาบอกว่าใช่รีสองรอบ
เดี๋ยวนะไปแดงก่อนเช็คก่อน
โอเค
เอ่อนุ่มนิ่มโดนใบตอนไหนวะ ที่อยู่ไหนวะเนี่ย
สิบเดือนสิบครับ
สิบเดือนสิบสิบเดือนสิบสิบเดือนสิบอ่า ห้า สิบเดือนสิบ อ๋อนุ่มนิ่มมี บนบัตรเนวบนผู้เล่นใหม่ ติดใบเหลืองอยู่แล้ว
ใช่แล้ว ไม่แต่หนูถามพี่เขาแล้วเขาบอกว่าปลดแล้วหนูถามว่าเนี่ยหนูมีหนูเหลืออยู่สองใบแต่ว่ามันเป็นอีโมอยู่สองอันคือหนูโดนโดนโดนปลดเลยไหมคือสองใบไหมเขาบอกว่าใช่ปลดเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวนะสิบเดือนสิบใช่ปะ
ใช่ครับ
ไม่ใบเหลืองอยู่แล้วอ๋อโอเครีใบวันที่หนึ่ง
ใช่
เอ้ยเออ งั้นก็ไม่ติด ถ้ารีจากใบเหลืองด่วนนะขอเช็คก่อนขอเช็คก่อน ขอชัวร์ก่อน นุ่มนิ่มเดี๋ยวนะ อ๋ออันนี้พ้นผู้เล่นใหม่แล้วโดนใบแดง โดนใบแดงใช่นุ่มนิ่มต้องโดนใบแดงรอบเนี้ย
ตั้งแต่หนูถามพี่แอดมินไปแล้วว่าเขาบอกว่า
เราโดนสองใบอ่ะฟัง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  เราโดนหนึ่งใบถูกปะ
อ่า อ่าอ่า
อ่าใบเหลืองหนึ่งใบแล้วโดนใบเหลืองหนึ่งใบเป็นใบแดงถูกไหมรอบที่แล้ว
ใช่ครับ
ก็คือเหลืองบวกเหลืองตอนนี้คือเราโดนรีใบวันที่หนึ่งแต่เหลือใบเหลืองแค่หนึ่งใบ
อ่า ใช่ แต่แต่ตอนที่หนูแต่ตอนที่หนูเข้ามาหนูถามพี่เขาแล้วว่าหนูเนี่ยโดนอยู่สองใบนะแต่ทีเนี้ยหนูโดนกดอีโมจิสองอันเท่ากับว่าสองประเด็นเนี้ยแยกกันถูกไหมเขาก็บอกว่าเอ้ยหนูก็หนูถามว่าอันเนี้ยคือหนูโดนปลดทุกทุกใบแล้วใช่ไหมเขาก็บอกว่าใช่
แล้วเราโดนเหลืองอีก
พี่แอดมินตัวอ้วนนะที่หนูตอนเข้ามา
ไม่ทุก อ่าใช่แต่เราโดนใบแดงถ้าใบแดงโดนปลดจะเหลือใบเหลือง
อ่าใช่ใช่ ใช่แต่หนูว่าถามเขาแล้วว่าหนูว่าโดนปลดเหลืองทุกใบใช่ไหมเขาก็บอกใช่หนูจำไม่ได้คือเขาเป็นแอดมินตัวอ้วนอ่ะหนูเจอเขาหน้าสอนอ
ใครอะทำใครถามคนไหน ตัวอ้วนเกนจิไอ
ไม่ใช่เกนจิ
ใช่
ลอย
ไม่ใช่
หนูไม่
ไม่ใช่เกนจิ
ใครเรียกไอลอยวะ
กูเหมือนกัน
แน่ใจ
ไม่ใช่กูเหมือนกันกูไม่เคยตอบเรื่องนี้กูไม่เคยตอบเรื่องนี้
อ้าวใครเอาพวกมึงเคลียร์เลย ตัวอ้วน มึงสองคน
แล้วก็แล้วก็ผมผมอาจจะอธิบายด้วยว่าถ้าแบบโดนโดนแดงอีกรอบเนี้ยคือกฎใหม่ที่มันออกมาไอ้ที่ไอ้เรื่องนี้เราประกาศไปยังวะ
หนูไม่แน่ใจอ่ะ
ตัวอ้วนเอ็นพีซีหรือเปล่า
ไอ้ที่โดนแดงรอบรอบรอบที่สองอ่ะมันจะไม่ปลดแล้วด้วยไง
เดี๋ยวนะตัวอ้วนโดน ตัวอ้วน เอ็น พี ซี เปล่า
เป็น เอ็น พี ซี ครับเพราะว่าหนูเจอหน้าสอนอหนูถามเลยเพราะว่าหนูกลัวหนูโดนใบ
นี่ใครวะพี่เบลเหรอ
ไม่รู้หนูจำไม่ใช่เสียงพี่เบล
ไม่รู้กูไม่ได้ตอบนะ
ใครอะ
หนูจำไม่ได้ว่าเสียงใครเพราะว่ามันนานมันนานแล้วอะตั้งแต่หนูรีไบเข้ามาเลยอะ
เนี่ยเสียงคนจีบมึงพูดดิ
เพราะหนูเข้ามาหนูก็อยู่หน้าสอนอแล้วหนูก็ถามเลย
ตอนนั้นลอยทำงานอย่างว่ารีใบอ่ะ
ทำกูทำแล้วแต่ว่า แต่ว่า เจอนุ่มนิ่มอะแค่ทีเดียวแล้วตั้งตั้งแต่รีมารีมาปุ๊บก็ว้าไปแค่แลนขาวแล้วก็บอกนุ่มนิ่มว่าอ้าวปลดแล้วใช่ไหมมีคนปลดให้แล้วใช่ไหมเพราะว่า
ใช่
เอาทักส่วนตัวมาแบบว่าถามเรื่อง
หนูเข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้เพราะไม่มีใครปลดนี่ก็เลยเดินเรื่องให้เรื่องปลด นั่นแหละคุยแค่นั้นเลยกับนุ่มนิ่มอะที่เหลือก็ไม่ได้คุยแล้ว จีมึงพูดเปล่า
ไม่ใช่กูกูไม่กูจะคุยกับนุ่มนิ่มเลยตั้งแต่ปลดตั้งแต่แบนนุ่มนิ่มยังไม่เคยคุยกันเลย
นี่ก็ไม่ได้พูดเหมือนกัน
เพราะหนูเจอหน้าสอนอหนูเจอหนูก็ถามเลยครับเพราะหนูกลัวว่าหนูจะโดนใบอีกหรือเปล่า หนูเลยเข้าใจว่าอันเนี้ยเขาบอกเขาเป็นคนพูดเลยว่าไม่ไม่มีใบแล้วหนูก็เลยโอเคไม่มีใบหนูก็เลยไม่ได้ถามอะไรต่อแล้วหนูก็ไม่ได้แบบว่าอาจคิดเพราะว่าหนูคิดว่าหนูคุยกับนายกอะ
พวกมึงตัวอ้วนอ่ะไปหาตัวไปเลย
ไม่รู้
ตัวอ้วนอ่ะ
ไม่กูกล้ากล้ายืนยันว่ากูเจอแค่ทีเดียวเองกับนุ่มนิ่มอ่ะ ไอ้จิตถ้าจิตไม่มันก็ จิตมันก็ไม่เคยเจอป่ะ
ไม่ได้คุยกับนุ่มนิ่มเลยตั้งแต่แจกใบนุ่มนิ่มไปอ่ะ
ไอ้คิดใครพูดวะ ใครคือตัวอ้วนนะสองคนนี้ตั้งแต่ตอนนี้ มันก็ไม่มีใครเล่นแล้วอ่ะ
อืมเออ สองคนนี้ก็ยืนยันได้ว่าไม่เคยคุยอ่ะเอาจริง
หนูคุยแล้วหนูหนูน่ะก็มีแต่คนถามใช่ไหมหนูก็บอกไปแล้วเจ๊ตอนที่เจ๊ถามหนูก็บอกไปแล้วว่าหนูคุยกับแอดมินแล้วเขาก็บอกว่าอันนี้คือไม่ติดแล้ว เวลาใครถามหนูก็บอกหมดเลยว่าแอดมินบอกว่าไม่ติด
ปัญหาคือไอ้มีคนนั้นคือใครเนี่ยดิ
ใช่เพราะหนูเพิ่งเข้ามาหนูจำเสียงใครไม่ตอนนั้นหนูพูดเลยหนูจำเสียงใครไม่หนูแค่รู้ว่าเออกูไม่ติดใบแล้วแค่นั้นเลย
ก็รอถามพี่เบลเพราะช่วงนั้นพี่เบลก็เล่นตัวนี้อยู่เหมือนกัน
ไอ้พี่เบลไม่ปกติเป็นตัวร่างธรรมดานะพี่เบลอะ
ใช่เหรอ
ใช่เขาร่างธรรมดาตลอดเลยตั้งแต่วัน
พี่เบลไม่เล่นตัวบีซีนี่
ไม่เล่นเลยไม่เล่นเลยช่วงนี้ไม่เล่นเลย
ใครบ้างวะ
สรุปเป็นไงบอส
เกนจิเหรอไอ้ไอ้เมลบีเหรอเล่นปะ
บีมันก็เล่นมันก็เล่นแค่ตัวแบบตัวร่างเก่าเจ้าหมูแค่นั้นนะ
ในดี อยู่ข้างนอกตอนนี้ใส่แอดมินกันแล้วครับ
ที่เหลือก็ไม่มีแล้ว เอ็ม บี ซี แอดมินมีแค่สามคน
ไม่ตอนนั้นสามคนเว้ย ตอนนั้นสามคนอ้วน
เข้ามาเลยนายกบอกว่าเข้ามาฟังเลย
เริ่มจากตรงนี้หน่อยได้ไหมหนูหนูขอคุยกับนายกหน่อย
พี่ใจเย็น
ถ้าพี่เบลเออมันมันจะมีช่วงที่พี่เบลเปลี่ยนตัวด้วยอ่ะ
ใช่ปะ
เปลี่ยนตัวเดียวกับตัวลอยอ่ะ
เออไปเช็คมาดูแล้วกัน เอาเป็นว่าค่อยว่ากันแล้วกัน
ครับ
ได้ดิ
ลองเช็คก่อนว่าใครคุณพูด
พี่ให้เคียงปล่อยหนูหน่อย
พี่เจนตีต่อได้
ใช่ปะ ต้องรอพี่เบลอ่ะใครเป็นคนพูดวะ อ่าหมดแล้วไม่มีแล้วใช่ไหม RT ของมีแค่ของเนื้อหยีถูกไหม ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับน่าจะแยกย้ายได้แล้วแหละ
ฮัลโหลค่ะ ก็มีเรื่องยาหยีกับอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องที่เราอยากได้คำตอบว่าวันนั้นเขาหนีพวกเราทำไม เอาเหตุผลอะไร
อันนี้ต้องไปเคลียร์กันเอง
มาใช้หนี
อันนี้ต้องไปเคลียร์กันเองละ
พี่สวิตตี้ครับ
ได้ค่ะ
อ่า ครับ
พี่เออแล้วก็ของผมที่เพิ่งส่งไปอะครับ
เพิ่งส่งไปเรื่องนะ
เนี่ยครับ ผมจุดจุดไปหาแล้วครับ
อ่าไหนเอ่ย
เนี่ยครับมีเรื่อง เอ็ม จี แล้วก็ เอ่อพารถนะครับ
อ่าอันนี้ทักษะมันไม่ทักษะโบเตียมไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องในเกม
อะไรนะครับ
อันนี้มันทักษะโบเซียมไม่เกี่ยวกับเรื่องในเกมก็ถามเรื่องนอกอ่ะ
เหมือนเขาถามว่า ไม่รู้เขาถามเจ๊ผมมาครับ
อืม
แต่แต่ผมอยากพูดหน่อยนะครับ เรื่องถ้าเรื่องพารถ จี ที ถ้าใช่เรื่อง จี ที บี คันดำคือ ผมขอโทษแล้วผมเอารถไปให้คืนแล้วนะ แล้วผมก็ไม่ได้พาไม่ได้ใช้อะไรเลยนะ
ไม่อ่ะอันนี้อันนี้ป้ายทะเบียนอันไหนครับ ผมมันมันมีหลาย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 เคสอะอันนี้
ที่ที่ที่ผมโทรหาอาจูอ่ะ
อ๋ออัน
ไอ อันนั้นผมไม่ได้แจ้งครับของผมของ
ไม่น่าใช่
อ่า
ของผมไม่ได้แจ้งครับอันนั้นผมไม่ได้แจ้ง
ไม่น่าไม่น่าใช่ของผมครับ
จะเอาเรื่องพาวรถด้วยใช่ไหมคะ
อันนี้
จะได้ไปหามาให้ด้วย
ไม่ได้ ไม่ได้จะพารถครับ ผมแค่อยากถามเจ้าตัวเฉยๆว่าอันนี้หรือเปล่า
อ๋อ โอเคค่ะ
ว่าอันนี้ผมไม่ได้จะเอาไปพารถ
ไม่ถ้าจะถามเจ้าตัวคือถามมันเองผมแนะนำถามเอง
อ๋อโอเคครับได้ครับได้ได้ได้โอเคครับ
ไม่งั้น ยาว
เอ้ยมึงทำอะไรอ่ะ
ไม่งั้นยาว
โอเคครับ
ปวดหัว
อันอันนี้สวิตตี้เรื่องเรื่องที่ว่าไอ้ที่เขา cast แล้วเขาเข้าเมืองเข้าเมืองต่อไหมก่อนหกโมงอันนั้น
แต่รอยาหยีมาทีเดียว
ให้หน่อยได้ไหมประมาณ วัน วันไหนวะเมลวันไหนวะวันที่วันที่สองหรือวันที่สามที่เราตีกัน
นี่จำไม่ได้แม่ง
น่าจะวันอาไม่ไม่วันอาทิตย์อะหลังหลังวันที่อุ้มตรงเลเบลอะต่อจากเลเบลอะ
หลายวันเลย
ไม่ไม่วันอาทิตย์ก็วันอังคารนะครับ
วันวันต่อมาเลย วันหลังที่อุ้มทะเลไปเลยอีกวันหนึ่งที่หยีโดนอุ้มกับคนที่ชื่อแลมพาร์ดอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
นั่นแหละ
พิสมัย
เช็คให้หน่อยได้ไหมครับว่าเขาเข้าเมืองมาต่อหรือเปล่า
ฉันไม่ได้ชื่อพฤ เธอลองนึกดู ผิด ฉันชื่อปรเมศ
เราไปเอาป้อปรเมศ
สรุปยังไงเนี่ย
สวัสดี
อันนี้จบยังจบทั้งหมดหรือยัง
คุณ
ดาการดา อุ้ยน่ารักชื่อฉันสวย
เฮ้ย ไอสัตว์อยู่แต่ตัว ร่างไร้วิญญาณ
อยู่ข้างนอกกันหมดนะ
ฮัลโหล
แค่ดูที่ออก เอ่อที่ส่งมาแจ้งมาเขา
ใกล้จบแล้วครับนะใกล้แล้ว
ใกล้รีเมืองแล้วอ่ะ
เออ
มันปกติแล้ว
ที่ที่บังเอิญคุยกับแอดมินเมลบีเขาบอกว่ามีการ cast อะครับผมผมก็ไม่รู้ว่า cast จริงหรือเปล่า เพราะว่าเขา cast แล้วคือผมหาหลังจากผมก็รออยู่นะไม่ใช่ว่าผมไม่รอนะผมก็รอแล้วก็หาศพไม่เจอเลยครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาเข้ามาต่อหรือเปล่าไงแต่ถ้าเขาเข้ามาก็ไม่เป็นไรครับ
ทุกครั้งเวลารีเมือง เราประกาศชัดเจน เวลาเราประกาศชัดเจนอยู่แล้ว
คือคือมันอุ้มก่อนจะประกาศ
อ่ะฟังเข้าใจเข้าใจแต่เวลารีเมือง ถูกไหม ยกตัวอย่างคือหนึ่งเวลารีเมืองอ่าเดี๋ยวฟังก่อนฟังก่อนเวลารีเมืองใช่ปะ แอดมินประกาศชัดเจนอยู่แล้วว่าเวลาไหนเวลาไหนที่รีเมืองถูกไหม
ใช่ใช่
ทุกวันนี้คือเราออกมาชัดเจนมีตรงเวลาถูกปะ ยกเว้นถ้ามีการเลื่อนหรือเร็วกว่าเราจะประกาศ ถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
ซึ่งตรงนี้ถ้ารีเมืองถึงเวลารีเมือง ปล่อยครับอย่างเดียวทำอะไรไม่ได้เพราะสุดท้ายคือเวลารีเมืองพวกคุณเลือกที่จะไปสร้าง story ตอนนั้นเอง
คือของผม
เราประกาศเวลามาอย่างชัดเจนแล้ว
สร้างตีห้าครับประมาณตีห้าไม่ไม่ไม่ถึงเวลารีเมืองแน่นอนครับไม่ไม่ถึงแน่นอน
ในคลิปที่ได้มา ไอเนี่ยไอนี้ไอคลิปคลิปของทาง อาร์ ที ที่เขาส่งมาให้ผมนะ
ครับ
ก็คือ ตอนตอนนั้นคือประกาศเรียบร้อยแล้วประกาศรีแล้ว ตำรวจประกาศห้ามทำงานดำแล้ว
ยังนะครับอันอันนั้นของผมยังนะ เพราะว่าวันนั้นมันเป็นเวลาตีห้าที่ผมเริ่มอุ้มสองเคส คือถ้าสมมุติว่าตำตำรวจจับได้ประมาณ ไม่เกินสี่ไม่เกินไม่เกินยี่สิบนาทีอะครับตำรวจก็มา ไม่เชื่อถามคนอุ้มได้เลยคารา
อันไหนอันนี้คืออันไหนไม่เกี่ยวอันนี้คนละอันกันที่ผมพูดอะคนละอันกัน
อ๋อผมนึกว่า
อันนี้ไม่เกี่ยวคนละอันกัน
แต่ผม
น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละ
ผมจะให้ดูให้หน่อยว่าเขา cast จริงเปล่า
แท้จริงไม่จริงเดี๋ยวส่งมาแล้วกันเดี๋ยวผมเช็คให้
เอ้า
แท้จริงไว้โจ๊กแต่แค่ไม่รู้ว่าเข้ามาหรือเปล่า
ใช่ใช่อันนี้คือ
อ่ะเช็คมาส่งมาแล้วกันเดี๋ยวผมเช็คให้ แล้วตรงนี้คือหมดแล้วถูกไหม อันนี้คือหมดแล้วนะ แล้วก็แยกย้ายเลยครับ แล้วก็ส่งไว้ส่วนตัวเลยเช็คให้
กดเลยนะ
อินปิดไหม
ถ้าไม่มีอะไรก็แยกย้ายเลยครับหมดแล้วฮะ
ยังยัง
มีข้าวปะขอข้าวหน่อย มีข้าวปะ
นะคะ